ไอเทมที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ Collena ตัวนี้เลย อร่อยมาก ไม่คาวเลยละค่ะ เปรี้ยวอมหวานหอมกลิ่น mixed berry นะคะ ตัวนี้นะคะไม่อ้วนด้วยละค่ะ เพราะเขาไม่มีแป้งนะคะ ไม่มีน้ำตาลแค่อมสองนาทีนะคะ ก็ละลายแล้ว ที่สำคัญนะ พกพาสะดวกมากเลยละค่ะ เห็นแดดเปรี้ยงๆนะคะ ก็สามารถหยิบขึ้นมาทานได้เลยละค่ะ
Collena มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์จากปลาทะเลน้ำลึกดูดซึมใต้ลิ้นได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สิบ นาทีเลยล่ะค่ะ มีวิตามินซีจากผลไม้ แปด ชนิดได้แก่ เมลอน สตรอเบอรี่ขาว ส้มสีเลือด ทับทิมสเปน แอปเปิลสวิส อะเซโรลาเชอรี่ ไลโคปีน และเม็ดองุ่นค่ะ ช่วยให้ผิวเนียนนุ่ม สุขภาพดีขึ้น ดูเด็กลง ผิวสวย รักผิวขึ้นมากเลยล่ะค่ะ แถมยังมีสารต้านอนุมูลอิสระได้แก่เปลือกสน สารสกัดจากผลกุหลาบป่า ซิงค์และโคเอนไซม์ คิว เท็น รู้สึกผิวใสเนียนขึ้น พวกจุดด่างดำรอยสิวกระก็จางลง เมื่อก่อนนะคะ ผิวเป็นจุดไม่เนียน ตอนนี้นะคะ ดูเด็กลง แนะนำให้อมวันละสองเวลา จำง่ายมากเลยนะคะ ตื่นนอนหนึ่งซอง และก่อนนอนหนึ่งซองค่ะ
และนุกเนี่ยนะคะ love Collena ตรงที่ผิวไม่บางไม่ไวต่อแดดนะคะ เพราะว่านุกเนี่ยมีกิจกรรมกลางแจ้งเยอะมากเลยค่ะ เป็นคนที่ชอบไปเที่ยวทะเลมากๆเลยนะคะ เคล็ดลับดีๆของนุกเนี่ยง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่สนใจก็สามารถลองซื้อไปทานกันดูได้นะคะ เพราะว่านุกเนี่ยติดใจมากๆเลยละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ นุกต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วละค่ะ สวัสดีค่ะ